วินวินพาม่วน สวัสดีครับ
ฝันสลาย รายได้หายครับ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์นะครับ มื้อนี้สิมาอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ ก็คือทางระบบแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ ออกข้อความนะครับ แจ้งมาว่านะครับ ทางระบบนะครับได้ประมวลผลผิดพลาดนะครับ ในเรื่องของรายได้นะครับ ที่พี่น้องเห็นบางคนที่เอามาโชว์ให้เบิ่งว่าคือได้รายได้หลายนะครับ บางคนได้เป็นร้อยเหรียญ พันเหรียญ บางคนฟลุกๆ เป็นหมื่นเหรียญก็มีนะครับ ตอนนี้ทาง Facebook ได้ออกข้อความออกมาแจ้งแล้วนะครับว่า ระบบประมวลผลผิดพลาดการคำนวณรายได้ของ Reels นะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม จนมาถึงวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันที่ 2 นั่นก็คือเขาตัดยอดนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาได้ตรวจสอบย้อนหลัง ถึงได้รู้ถึงความผิดปกตินะครับ บัดนี้พี่น้องชาวครีเอเตอร์นะครับ ก็เข้าไปเช็คหลังบ้านเจ้าของในข้อมูลเชิงลึกของรายได้นะครับ บางคนนะครับ จากรายได้ที่คิดว่าเดือนนี้สิมีรายได้เป็นพันเหรียญ บางคนได้ถึง 4,000 5,000 เหรียญนะครับ เหลือหลักร้อยก็มี บางคนก็เหลือหลักสิบนะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางแพลตฟอร์มของ Facebook Reels นะครับ แจ้งมานะครับ ในเรื่องของข้อมูลรายได้ที่เกิดจากระบบประมวลผลผิดพลาดนะครับ ก็ขอแสดงความสิว่าจังใดล่ะ สิเสียใจก็บ่แม่นนะครับ ก็ถือว่าบ่อยากให้เกิด แต่ว่าก็แก้ไขหยังบ่ได้นะครับ บ่รู้ว่าสิไปเรียกร้องไสนะครับ ที่ระบบเป็นหยังคือเฮ็ดให้ผิดพลาดนะครับ เฮาก็ดีใจว่ารายได้คือได้รายได้หลายแท้นะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับ ก็คือที่เห็นเป็นแค่ภาพลวงตานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาอัปเดตข้อมูลใหม่แล้วนะครับ เข้าไปเบิ่งหลังบ้านเจ้าของเด้อครับ ว่ารายได้เหลือเท่าใดนะครับ ก็สู้ๆ นะครับ ครีเอเตอร์มือใหม่สุผู้สุคนนะครับ ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็ถือว่านะครับ เฮาบ่มีสิทธิ์ไปเรียกร้องนะครับ ก็ต้องได้ตั้งหน้าตั้งตาทำต่อไปนะครับ มันก็เป็นความผิดปกติอยู่ครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ ตั้งแต่ที่บางคนที่ว่าได้รับการตั้งค่าจากโฆษณา Reels นะครับ บางคนก็เข้าไปตั้งค่าบ่ได้จังซี้แหมครับ ก็คือบางคนยอดวิวน้อยๆ ลงคลิปน้อยๆ แต่เป็นหยังคือผ่าน Reels จังซี้ครับ ก็คือผมก็คิดว่าคือมันน่าจะมีผลในเรื่องของระบบอยู่ดอกครับ นี่แหละก็คือมื้อนี้วินวินพาม่วนเอาข่าวสารนะครับ มาส่งต่อให้พี่ๆ น้องๆ ชาวครีเอเตอร์เฮาฟังนะครับ เพราะบางคนอาจสิบ่ทันได้รู้เรื่องนะครับ อาจสิบ่อัปเดตบ่ทันข้อมูลข่าวสารของแพลตฟอร์ม Facebook เขานะครับ ผู้ใด ที่ผ่านเกณฑ์โฆษณาแล้วนะครับ ก็เข้าไปเช็คเบิ่งรายได้เจ้าของเด้อนะครับ ตัวเลขที่โชว์มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนมาถึงสิ้นเดือนนี้ ไม่ใช่ตัวเลขจริงๆ นะครับ ตอนนี้เขาอัปเดตข้อมูลใหม่แล้วนะครับผม สำหรับมื้อนี้กะวินวินพาม่วนเอาข้อมูลมาเว้าสู่ฟังนะครับ สวัสดีครับผม